สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ ไม่เรียกว่าสอนก็ได้นะครับ หรือว่า แบ่งปันนะครับทริคดีๆนะครับกับการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยิมนะครับ และหลายคนก็คงจะรู้นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะฮะก็มันมีโควิดระบาดนะครับทำให้ยิมหลาย ๆ ที่นะครับทำการปิดตัวลงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แบ่งปันประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะออกกำลังกาย หน้าท้องนะครับ ตรง Sixpack นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็หลาย ๆ คนนะครับก็คงจะมี อันนี้นะครับก็คือเปลนะครับ บ้านผมอีสานเขาเรียกว่าอูนะครับ หรือว่า เปลนะฮะก็คือเปลนั่นแหละนะครับ การเล่นท้องนะครับ เหมือนกับการที่เรา ง่ายๆนะฮะก็คือการดึงเข้าหา ข้างหน้านะครับ ดึงตัวเข้ามานะครับ หรือว่าท่านจะโหนเป็นบาร์ก็ได้นะครับ หรือทำ crunch ก็ได้นะครับ อันนี้นะฮะคือ trick ส่วนตัวของผมนะครับ นะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอารองเท้าหรือว่าที่รองเบาะนะครับ เอาไว้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้กล้องจะมองไม่เห็นนะครับโอเค ใช้หัวเข่านะครับ ใช้หัวเข่านะครับ ลงไปที่รองเท้านะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้เจ็บหัวเข่านะครับ จากนั้นนะครับก็จับ เปลนะครับ แล้วก็เอนไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเราเล่นลูกกลิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นการพลิกแพลงสำหรับผมนะฮะ ผมโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าตรงนี้มันโดนมากๆนะครับ คล้ายๆกับเราเล่นลูกกลิ้งนะครับ เห็นไหม อันนี้ นับเป็นหนึ่งนะครับ จนกว่าเราจะเหนื่อยนะครับ ผมเล่นประมาณ 15 ครั้งนะครับ เล่นอยู่ประมาณ 4 เซตนะครับ โอเค ถ้าหลักอยากจะให้ เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าเพิ่มความ advance นะครับ เพิ่มเลเวลนะครับ ก็ ให้คุณนะครับขยับออกมาอีกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขยับออกมานะครับ เอนตัวไป หนึ่งนับเป็นหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเค นะครับผม ถ้าใครที่ มีความที่เก่งแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ รองเท้ารองก็ได้นะครับ ให้ ยืนไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้ผมไม่ได้เก่งมากมายนะครับ นี่ผมแค่แบ่งทริคเฉยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ นับเป็น1นะครับ 2 3โอเค อันนี้คือวิธีแรกของผมที่ผมใช้ก็คือเปลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปเลยนะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือวิธีการ ที่เรานะครับจะใช้อุปกรณ์บ้านๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ จะเป็นคานเหล็กนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับการเล่นท้องนะ เหมือนกับที่เราไปยิมนะครับ แบบนี้นะให้ใช้เท้านะครับเตะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องนะครับ นะแต่ผมให้ดูนะครับ ยกหัวเข่าขึ้นนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำเร็วนะครับพยายามโฟกัส ทำช้าๆนะครับ อันนี้ผมทำอยู่15 ครั้งนะครับ4เซตนะ1 2 3 14 15โอเค ตรงนี้นะครับตรงที่โหนนะครับก็จะมีความเจ็บมือเล็กน้อยนะครับ ก็พยายามหา เป็นผ้าหรือว่าเป็นอะไรที่มันรองสามารถรองการจับของเราได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้มีสำหรับที่ มันไม่ได้มีไว้เพื่อเราจับนะครับก็คือมัน เป็นคานบ้านนะครับแล้วก็ จับให้มัน ดีๆก็คือ หาผ้านะครับเป็นผ้าเป็นเสื้อเก่าๆนะครับก็ลองได้นะ โอเค ผมนะครับก็มี2วิธีนะครับสำหรับการเล่นหน้าท้องแบบโดนๆก็มีมาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้นะครับก็ยังไงก็ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ